เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกรอบหนึ่งนะฮะของวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ พอดีเมื่อกี้ที่ live stream ไปผม ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมที่ไมค์มีปัญหาประจำเลยนะฮะนี่ผมใช้ไมค์เดิมนะแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาไม่น่าจะช็อตมันชอบมาช็อตตอนที่ stream สดนะครับผมไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน นะแล้วก็ขอโทษเพื่อนด้วยที่ต้องเข้าแล้วเข้าอีกเข้าแล้วเข้าอีกหลายๆรอบนะครับผมนะครับผมขอบยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะฮะวันนี้นะฮะที่อยากจะเข้ามา <coughs> คุยกับเพื่อนๆนิดนึงแล้วก็อยากจะ ถือซะว่าเป็นคำพูดหรือว่าเป็นความคิดเห็นของผมนะฮะแล้วก็สิ่งที่อยากจะ บอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ในเรื่องของการ <laughs> ดราม่าหรือว่าการทะเลาะกันนะครับผมระหว่าง เรียกว่าอะไรเรียกว่า คนที่ support นะครับของ ยูทูบเบอร์ของแต่ละคนหรือว่าแฟนคลับหรืออะไรพวกนี้นะฮะที่ ทะเลาะกันหรือว่าดราม่ากันอะไรพวกนี้นะฮะผมอยากให้เพื่อนๆนะที่เล่นเกมกันเนี่ยนะฮะเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็เข้ามาดูคลิปของยูทูบเบอร์ต่างๆกันเนี่ยอย่างสนุก นะมากกว่าที่เราคอยมาเข้ามาแล้วก็มาจ้องจับผิดกันหรือว่าจ้องทะเลาะกันอะไรพวกนี้ไปนะฮะ การขิงกันกันแบบสนุกสนุกสนานเฮฮาอะไร พวกเนี้ยโอเคนะฮะเราก็ทำกันได้แล้วครับแต่ก็ไม่อยากจะให้แบบทะเลาะกันเลยจริงจังกันไปเลย นะครับผมอยากให้เพื่อนๆคิด ตามผมกันสักนิดหนึ่งแล้วคุณจะดูคลิปแล้วก็เล่นเกมอย่างสนุกมากขึ้นเลยนะฮะ นะครับผมจะบอกก่อนเลยว่าในการ ดูหรือว่าในโลกโซเชียลเนี่ย ความคิดเนี่ยมันเป็นอิสระอยู่แล้วของแต่ละคนของทุกคนเลย นะครับผมดังนั้นไม่มีใครหรอกฮะที่จะสามารถไปห้าม ความคิดของแต่ละคนที่จะพิมพ์ที่จะแสดงคอมเมนต์หรือจะอะไรได้นะครับเพราะว่ามันเป็นอิสระ อันนี้ต้องขอให้ทุกคนเข้าใจก่อนดังนั้นคนที่มาพิมพ์หรือว่ามาแสดงความคิดเห็นอะไรไม่ว่าจะในด้านดีหรือในด้านร้ายนั้นนะฮะผมบอกเลยว่าไม่ผิด ไม่มีใครผิดนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีใครผิดเพียงแต่ว่าเมื่อความคิดของแต่ละคนเนี่ย ต่างกันไม่เหมือนกันเนี่ย ดังนั้นมันก็เลยมีการ ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน นะแต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆคิดอย่างนี้ผมอยากให้เพื่อนๆคิดอย่างนี้ นะครับการที่คนเราเนี่ยเกิดการทะเลาะกันเนี่ย นะมันเกิดมาจากสาเหตุที่ว่า เราเนี่ย เขาเรียกว่า ใช้คือเห็นความคิดของตัวเราเนี่ย เป็นหลักมากกว่าของคนอื่นนะฮะ ในทุกเรื่องฮะหลายๆเรื่องนะครับผม ส่วนมากเราอ่ะทุกคนแหละส่วนมากนะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นว่าเราเนี่ยจะเอาความคิดของเราเนี่ยเป็นหลัก นะเวลาเราความคิดหรือเหตุผลของคนอื่นเนี่ย เราจะไม่รับฟังเข้ามาเมื่อไม่รับฟังเข้ามาดังนั้น ก็เกิดการทะเลาะกันเพราะว่าเราจะไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะผมอยากจะให้เพื่อนๆคิดอย่างนี้นะฮะคิดโดยการที่ว่าโอเคเรามีเหตุผลของเราอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคิดเนี่ยดังนั้นโอเคเราคิดว่ามันถูกอยู่แล้วล่ะ นะฮะแต่ว่า เราลองให้มองกลับกันว่า ถ้าคนอีกฝั่งหนึ่งเขาคิดแบบนี้ทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ นะฮะทำไมเขาถึงแย้งกับเราเราลองคิดในแบบเขาว่าเราเป็นเขาเนี่ยทำไมเราถึงคิดอย่างนี้ แล้วของเขาถูกไหม ของเราก็ถูกแต่ว่าของเขาก็อาจจะไม่ผิดก็ได้ นะผมอยากให้ทุกคนลองคิดแบบนี้ผมยกกรณีที่ว่า อย่างที่บอกว่าผมเนี่ย ดูทุกคนเลยนะ ของ เกี่ยวกับ YouTube เกมดูเพื่อความสนุกครับ ไม่ได้ดูเราดูเพื่อความสนุกหาความรู้ดูอะไรพวกเนี้ยนะฮะดูของ น้องกายหงิดนะฮะดูของอาจารย์เจมาเล่น One Punch Man ผมยังไม่ดูเลยนะผมยังไปดูเพราะว่า ชอบวิธีสไตล์ของแต่ละคนของคุณปาทูเนี่ยเมื่อกี้ stream เสร็จผมก็ไปนั่งดูเลยก็แบบเอ้ย สนุกเพราะว่าชอบคุณปาทูเขาเพราะภาคมันดีนะผมดูทุกคนเลยฮะดูไปเรื่อยยิ่งตอนโควิดเนี่ยต้องนั่งดูไปเรื่อยเลยเพราะว่าเรา เครียดจากข้างนอกเราก็มาหา อะไรสนุกสนุกดูในโลกโซเชียลของเราอะไรพวกนี้ไปนะฮะ ก็เลยไม่อยากจะให้มันแบบมาซีเรียสหรือมาเครียดกันผมยกตัวอย่างอย่าง คลิปของน้องไก่ไง ที่เพื่อนๆทุกคน ไปเขาเรียกว่าอะไรเรียกร้องหา ให้ลงคลิป G-Not ให้ลงคลิป One Punch Man อะไรอย่างเงี้ย ฝั่งที่เรียกร้องเนี่ยผมบอกก่อนเลยก็ไม่ผิดครับเพราะว่าเขาก็ อยากจะดูในสิ่งที่เขาต้องการถูกไหม แต่ว่า ลองคิดกับการฝั่งของน้องไก่หงิดเงี้ยก็ไม่ได้ผิดอะไรเขาก็อยากจะทำ ในคลิปที่เขาต้องทำหรือว่าคลิปไหนที่เขาอยากลงเขาก็ลงอันไหนเขายังไม่พร้อมจะลงหรือไม่อยากลงเขาก็ไม่ลง ถามว่าถ้าเป็นเรา เป็นแบบนี้เราผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับผมนะถูกไหม ดังนั้นแต่ฝั่งที่มาเรียกร้องให้ลงก็ไม่ผิดอีกเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็อยากจะดูในส่วนของเขาดังนั้นไม่มีใครผิดหรอกฮะ นะจึงอยากให้ทุกคนมาอยู่กันตรงกลางอ่ะ นะไม่อยากให้ทะเลาะกันถูกไหมถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราเห็นแล้วเราไม่พอใจข้ามไปครับไม่ต้องไปสนใจ นะชีวิตข้างนอกเราอาจจะมีปัญหาหรือว่าเราเครียดอะไรเยอะมามากมายแล้วกับเรื่องงานเรื่องการเรื่องอะไรต่างๆนะเมื่อเราเข้ามาเล่นเกมหรือเข้ามาดูอะไรพวกนี้ผมอยากให้มันเป็นการพักผ่อนซะมากกว่าดังนั้นอะไรที่เรารู้สึกไม่ถูกตาอะไรที่เรารู้สึกไม่ถูกใจ เราก็ปล่อยผ่านไป นะแล้วมันจะทำให้คุณไม่เครียด จะทำให้คุณไม่ต้องสนใจทำให้คุณเล่นเกมได้อย่างสนุกซะมากกว่า นะผมจะให้แบบมากันคนละครึ่งทางประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ใช่คนที่เก่งอะไรหรอกแต่ว่าคือคิดแบบนี้มาแล้วเราจะรู้สึก สบายใจเราจะไม่เครียดผมบอกให้เลย ผมเนี่ย ไม่มีทางเป็นโรคซึมเศร้าแน่นอนนะฮะเพราะว่าเราพยายามจะคิดแบบนี้พยายามจะคิดแบบที่ว่าให้มันรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะเราเล่นเกมอย่างมีความสุข นะครับอย่างแล้วก็อย่างอันนี้อ่ะอย่างอีกเคสหนึ่งอย่างไลฟ์ของคุณปาทูเมื่อกี้ผมก็เข้าไปดูผมอยากจะเข้าไปดูการพากย์ของคุณปาทูว่าเฮ้ยโอ้พากย์มันอย่างนี้มันแบบไหนเขาพากย์ยังไงสนุกดีออกผมดูเกือบทุกคนน่ะนะ มันดีออกนะฮะก็ไปดูของคุณปาทูแล้วก็เกิดการ ทะเลาะกันใน live chat อย่างเงี้ย ก็เลยแบบเอ้ยคือ เราก็ไม่อยากให้เขามาทะเลาะกันถูกไหมอ่ะพวกเพื่อนๆลองคิดดูอ่ะหนึ่งมี การทะเลาะกันเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำให้ ทั้งสองฝ่ายต้องมาทะเลาะกันในแชทเนี่ย ถูกไหมมันก็ไม่ดีละหนึ่งนะฮะ สองนะครับผม อย่างคุณปาทูเขาก็ทำการพากย์ไลฟ์สดไปเนี่ยแต่ว่า เขาทำการพากย์ไลฟ์สดในการแข่งขันอยู่เนี่ยแต่ว่าในช่องแชทนั้นไม่มีใครสนใจ ในการแข่งขันเลยนะไม่มีใครสนใจในเกมเลยนะในการที่เขาไลฟ์สดเนี่ย นะฮะถ้าเราลองคิดว่าเป็นเรามั้งไง เหมือนกับว่าเราออกไปพูดบนเวทีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วไม่มีคนฟังเลยอ่ะ ถูกไหม ดังนั้นคือเราก็ต้อง ให้เกียรติหรือว่า ให้ความสนใจของเขาบ้างเราอาจจะทะเลาะกันหรือว่ามีความคิดเห็นไม่ตรงกันตัดปัญหาเลยง่ายๆครับไม่ดู ไม่ดูหรือไม่พิมพ์ หรือก็ใครพูดอะไรไม่ปล่อยไปนะฮะ แล้วเราจะรู้สึกว่าโอเคกว่า จริงๆเชื่อผมนะฮะเพราะเมื่อกี้ผมไปดูเนี่ยคือแบบ ก็กลายเป็นว่าเป็นทะเลาะกันในเรื่อง ของทางน้องกายโยนน้องกายแพ้หรือว่าอีกคนนึงก็มาพูดมีพูดเกี่ยวกับผมขึ้นมาด้วยเหมือนกันอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยเฮ้ยกลายเป็นว่าเฮ้ยคุณปาทูเขาไลฟ์สดการแข่งขันอยู่นะภาคโคตรมันเลย แต่ไม่มีใครดูเลยไม่มีใครฟังเลยในแชทกลายเป็น เรื่องกายหงิดยอมแพ้เรื่องผมอะไรก็แล้วแต่เข้ามาดังนั้นลองคิดถึงความรู้สึกของคุณปาทูหรือเราเนี่ยเวลาเราพากย์หรือเราตั้งใจทำอะไรอยู่เขาตั้งใจพากย์อยู่อย่างเงี้ย แต่ในนั้นไม่มี การพูดคุยไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับพี่เขาเลยนะ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับคุณปาทูเขาเลยนะดังนั้นมันรู้สึกว่าเฮ้ย เราเหมือนเราพูดไปแล้วไม่มีใครสนใจ นะดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่า มันจะไม่สนุกอะนะเพื่อนๆที่เรามาเล่นเกมที่เรารอคอยรอดูอะไรพวกนี้ไปนะครับถึงอยากให้เพื่อนๆนะเป็นกลางแล้วก็คิดใจเขาใจเรา นะมีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดนะฮะแล้วก็เราสิ่งที่เราคิดว่าถูกแต่สิ่งที่คนอื่นเขาคิดต่างกับเรา อาจจะไม่ถูกใจเราแต่บางครั้งมันก็ไม่ผิดนะ ดังนั้นเราทำได้ถ้าทำได้จริงๆปล่อยไปเลย ไม่ต้องสนใจถ้าเราไม่ชอบไม่ต้องสนใจปล่อยไว้ปล่อยวางนะฮะแล้วเราจะเล่นเกมอย่างมีความสุขมากขึ้น เชื่อผมนะฮะ แล้วยูทูบเบอร์ทุกคนที่ทำ ดีๆออกมาเนี่ยเขาก็จะมีกำลังใจนะมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปมี ผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนดูนะครับ ดีกว่านะดีกว่า การที่เราไปทะเลาะกันแล้วเราก็ต้องมานั่งเฮ้ยโหคนนั้นแม่งพูดอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวไปตอบโต้เดี๋ยวไปตอบโต้โอ้ผมว่า มันเสียเวลา มันไม่หนุกหรอก นะฮะแต่อย่าลืม ผมก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนผิดเพราะทุกคนมีความคิดเป็นอิสระดังนั้นไม่มีใครผิดครับเรื่องนี้ผมบอกให้เลย มันไม่มีใครผิดแบบตรงๆหรอกมันเกิดจากความที่ว่า เรา ไม่ได้มองการเป็นกลางเราไม่ได้เอาความคิดของอีกคนมาใส่เรานะฮะดังนั้นอยากให้ทุกคนลองเอาใจเขามาใส่ใจเรานะแล้วคุณจะสนุกกับเกมมากขึ้นเราไปทำงานข้างนอกมาเรียนกลับมานะกลับเข้ามานั่งเล่นเกมดูเอ้ยคนนั้นเก่งคนนี้พากมันคนนู้นโหดคนนี้ สนุกดีอะไรพวกเนี้ยมันก็ ทำให้เราผ่อนคลายขึ้นถูกไหมฮะดังนั้นก็เลยอยากให้เพื่อนนะ จริงๆสนุกกว่าเยอะเชื่อผมไม่ต้องไปเครียดหรอกเล่นเกมถ้าเราเล่นเกมแล้วต้องมานั่งเครียดว่าเดี๋ยวต้องไปตีกับใครต้องไปทะเลาะกับใครไม่สนุกหรอกครับเชื่อผม จริงๆนะฮะก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนประมาณนี้นะครับ นะอยากจะให้เล่นเกมนอกจากเล่นเกมแล้วเข้ามาชมหรือเข้ามาดูอะไรพวกนี้กันอย่างสนุกสนานไม่ต้องเครียดนะฮะเรา ชาวเกมเมอร์ด้วยกัน นะเราเข้ามาเราก็อยากจะมีความสนุกความสุขอะไรกัน นะครับผมประมาณนี้นะฮะก็ผมก็ไม่ถึงกับ สามารถไปสอนใครได้หรอกแต่ก็แค่อยากจะแนะนำนะเพราะว่าเราจะได้ไม่เครียด ไม่ซีเรียสนะรู้เกมเล่นเกมกันอย่างสนุกอย่างมีความสุขประมาณนี้จะดีกว่า นะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ สำหรับคนที่ มองว่าไร้สาระหรือว่าทำมาส่งมาสอนทำอะไรโอ้คุณเป็นใครมาสอนผมก็เข้าใจนะมันก็เป็นอิสระทางความคิดของเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันนะแต่ถ้าใครเข้าใจนะใครเข้าใจและเห็นด้วยก็นะ อยากให้เก็บไปคิดสนุกสนุกกันดีกว่านะฮะมันๆกว่าเยอะ จริงๆ ตอนนี้มีอะไรให้เราทำตั้งหลายอย่างนะฮะ เดี๋ยวก็เราก็คอย support หรือว่าคอย ให้กำลังใจกับพวก แต่ยูทูบเบอร์หลายคนที่เขามาทำให้เราดูดีกว่านะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆสามัคคีกันไว้ เล่นเกมสามัคคีกันไว้ดีกว่า ถ้าจะตีเราไปตีกับ ไม่เอาดีกว่า มันไม่ดี <laughs> จะบอกไปตีกับพวกคนอื่นก็ไม่ก็อย่าเลยปล่อยไปเถอะนะ สนุกสนุกกันดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ขอโทษทุกคนด้วยที่เข้ามาสาธยายอะไรที่น่ารำคาญจนเกินไปนะครับผมนะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับผม อ่ะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะ ขอบคุณทั้ง live stream เมื่อกี้ที่เข้ามาชมกันด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟังกันในคลิปนี้ด้วยนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมยังไงขอให้ทุกคนนะดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับโควิดช่วงนี้นะ ก็อยากให้ทุกคนป้องกันนะระมัดระวังอย่าเพิ่งลดเกาะนะครับผมทั้งมีทั้งฝนตกทั่วช่วงนี้ยิ่งไม่สบายกันง่ายเลยอย่าลืมด้วยนะครับผมนะดูแลสุขภาพกันให้ดี นะโอเคจ้ะยังไงวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาฟังนะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาสนใจประมาณนี้นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบายจ้ะ